สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามสาว
ค่ะ
สามใบเถา สามใบเถาบ้านศรีวิไลเฮา
ค่ะ
มื้อนี้ไผสิไปไสแหน่มื้อนี้ธิดาลาวไปไส
ได้ไปใส่
จังหวัดหยังก่อสั่งหยังจังหวัดหยัง
ว่ะ สมุด สมุดปราการ
อ๋อจังหวัดสมุทรปราการเว้ย
จังหวัดสมุทรปราการไปแบบใดธิดาลาวไปแบบใด
ไปจังได
ไปขี่ยนต์ไป
ขี่ยนต์ไป
ย่นขี่ย่นคืออีหยัง
ยนต์กับยนต์เด้มันบินได้ทั้งฟ้า
โอ้คิงบินโอ้ ย่นว่าซั่น
แม่น
ขี่เครื่องบินถูกต้องแล้วล่ะยนต์ถูกต้องแล้วล่ะ
อืม
ยนต์เป็นตาได้ยู่บ่ล่ะเนี่ยมันไปติดขี้ฟ้า ไปที่ลงยู่ให้ล่ะ
พี่มังกร
พี่มังกรลงยู่
บริการหน่อยเนาะ
<laughs> ไปกับไผแน่ธิดาลาวน่ะ
ไปกับแม่พึ่งเอ้ยบ่แม่นพ่อผู้เอ้ยลงไปกับแม่พึ่งแล้วก็พี่มังกรน้องธิดา
ไปสามคนเนาะ
แม่น
ที่ตัวสิได้ขี่เครื่องบินเทื่อแรก พี่ไอ้กับพี่ปาดเด้ไปทางไหนมื้อแลง
ไปอุบลค่ะไปศรีสะเกษก่อนค่ะแล้วก็ขึ้นรถไปอุบลค่ะ
แม่นจ้ะ
อ๋อไปศรีสะเกษก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
ไปพักที่ศรีสะเกษบ่
แม่นค่ะไปบ้านน้องไอนี่แหละค่ะ
ไปบ้านน้องไอ้ก่อน
ค่ะ
เป็นงานอิหยังล่ะพี่ไอ้กับพี่ปาด
ไปซอยงานเพิ่นค่ะงานบุญ
แม่นไปช่วยงานเพิ่นงาน
โอ้ไปซอยงานบุญเนาะ
ค่ะ
แม่นจ้ะ
แม่นค่ะ
แสดงว่าเมื่อนี้นี่แยกกันสามสาย
แยกกันเลยค่ะ
แยกกันเลย
เอ้า สามสายจริงเด้สองสาย
แยกกันเลย
แยกกัน
หนึ่ง
เอ้า
กับลิงค่ะนี่หนูจะไปกับพี่ป่านให้ลิงไปต่างหาก
ไปคนเดียว
อ๋อ
แล้วพี่มังกรไปไหนพี่มังกร
พี่ปังก็เป็นลิงไม่ใช่
ฮะ แสดงว่าพี่มังกรไปกับธิดาลาว
พี่มังกรไปกับลิง
ไปกับลิง
ไปกับลิง
ให้ลิงนอนในคอกคนเดียว
นี่ แต่พ่อเดินทางคนเดียว
โอ
โอ้ยพ่อคือสิ้เหงาแต่บ่เคยห่างลูกแค่เทียง
โอ้ลืมถามว่าพ่อภูไปไหนพ่อภูไปไหนคะ
ไปไหน
พ่อภูไปเชียงใหม่ครับ
โอ
โอ้้ย
ไปไกลก็มูโอ้
ว้าย
ย
ไปเชียงใหม่หนูสิขึ้นเครื่องไปหาเด้
โอ
ขึ้นไปได้ไห้น
อย่างไป
<laughs>
งานขึ้นเครื่อง
พ่อสิบอกเด้อ พากันไปงาน ให้ตั้งมกตั้งใจ
ค่ะ
ให้พากันตั้งมกตั้งใจเฮ็ดงาน การเข้ามาตั้งมกตั้งใจเฮ็ดงานเนี่ยการร้องเพลงเฮาต้องตั้งใจแบบว่า อย่าทำให้ พี่น้องเพิ่นผิดหวังให้สมเพิ่นอยากเพิ่นเอิ้นเฮาไปซอยหั่นนะ สมที่เพิ่นเอิ้นเฮาไปซอย คันเพิ่นบ่ฮักบ่แพงเพิ่นบ่เอิ้นไปเด้
แม่นค่ะ
โดยเฉพาะน้องธิดาลาวถ้าพ่อไม่อยู่นะต้องทำให้เต็มที่ ทำให้ดี
ไม่สนุกเลยสิ
สนุกต้องสนุก
เอาขนมมาให้หนูด้วยนะ
เดี๋ยวจะเอาเก็บมาขี้หินแห้งละ
เบิ่งเกิบค่ะเกิบ
แฟชั่นกับกางเกง
ท่านรุ่นใหม่
หาอีกกิ่งนึงบ่พอ
อยากเป็นนักโบเรียนเหรอ
ขึ้นชื่อมานานเรื่องเราก็
กระต่าย
แฟชั่นหลายใจคือสไตล์ของไอ้นั้น
เอ้าบาวนี่
หลอกสาวแข่งกัน
เอาฟังมาสิฟังพอสิอบรมเด้อ
ค่ะ
พี่ปาดกับพี่ ไอ้เนี่ยพ่อไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะพี่ปาดกับพี่ไอ้นี่ เพิ่นหูจักว่า เพิ่นไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปกับท่านว่าที่สสท่านคณิสร เพิ่นก็สิคงสิหูจักว่าไปแบบใดมาแบบใดอยู่แต่ธิดาลาวเนี่ยนะครับ ธิดาลาวเนี่ย หนูต้องทำยังไงบ้างหนูฟังนะ เพราะหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวที่จะได้ไปอยู่ในกลุ่มของ เพิ่นบวชเพิ่นบรรพชา นะครับมีกลุ่มบวชเณร60 รูปนะ
อุ้ย
บวชเณร เป็นพระราชกุศลให้กับเสด็จพ่อร.9เนี่ยหนูไปทำหน้าที่ที่พิเศษที่สุด หนูรู้ไหมไปทำหน้าที่ที่ใหญ่ที่สุดเลย ไปร่วม ในการ อุปสมบทหมู่ เพื่อ เสด็จพ่อร.9นะบอกง่ายๆซะ
อือหือ
ว่าต่อไปมิฉะนั้นเนี่ยหนูต้องตั้งมกตั้งใจเด้อ วางตัวให้เหมาะสม อย่าไปเดดไปดิ้นเป็นลิงเป็นคางอยู่บ่ได้เด้ ทำตัวให้เหมาะสมหนูจำวันที่ไปงานศพหลวงปู่จันทร์ศรีได้ไหม
จำได้
นั่นแหละหนูทำตัวแบบนั้นนะลูกนะเดินไปใกล้ผู้ใหญ่หนูก็อ่อนน้อมถ่อมตน นะนั่งคุกเข่าหรือว่าจะเดินผ่านหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค้อมตัวลง แล้วค่อยเดินผ่านไปนะแต่จะมีพี่มังกรเดินตามหลังหนูอยู่พี่มังกรจะคอยดูแลหนู แล้วก็แม่พึ่งก็จะคอยมองอยู่ไกลๆ แต่ว่าคนที่ดูแลหนูใกล้ชิดก็คือพี่มังกร และหนูให้เข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ ตอนกลางวัน 10 โมงเช้าเนี่ยหนูต้องอยู่ท่ามกลางคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ หนูต้องวางตัวให้เหมาะสมนะลูกนะ หนูต้องวางตัวให้เหมาะสมก็คือ บอกง่ายๆว่ากิริยาของผู้หญิงมียังไงเราก็ใช้อย่างนั้นนะ กิริยาของผู้หญิงตีนผมให้ลำเกี่ยงตีนสินให้ลำเพียงเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหนูจะใส่ชุดแบบ ชาวบ้าน ก็คือนุ่งสิ้นนุ่งผ้าถุง นุ่งเสื้อธรรมดาบ่ได้ใส่ชุดนักร้องเด้ บ่ได้ใส่ชุดนักร้องมิฉะนั้นเนี่ยการแต่งตนแต่งตัวต้องเรียบร้อยนะสะอาดสะอ้านเนาะ อย่าเฮ็ดให้พ่อขายหน้าขายตาเด้ครูบาอาจารย์ เพิ่นอุตส่าห์เอื้อนไปซอยการซอยงานเพิ่นอยากให้ ไปโชว์ไปโชว์เพลงอยากให้ไปโชว์เพลงหอบฝันข้ามโขงธิดาลาวต้องเฮ็ดงานหนักกว่าหมู่เข้าใจบ่ ต้องทำงานหนักกว่าเพื่อนตัวเล็กกว่าเพื่อนแต่ต้อง โปรโมทหลายกว่าหมู่เพราะว่าเจ้าของมีเพลงประจำตัวแล้วเด้ มีเพลงหอบฝันข้ามโขงประจำตัวแล้วพี่ไอ้กับพี่ปาด เพิ่นก็บ่ปานใดเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมีเพลงประจำตัวเพิ่น ต่อไปก็สิแม่นพี่ไอ้พี่ปาดสิเริ่มเขี่ยวเข็นให้หนักขึ้น คันธิดาลาวอยู่คงที่แล้วก็สิเขี่ยวเข็นเอื้อยกับน้อง ต่อเพิ่มขึ้นไปอีก เนาะเอาจำคำพ่อสอนไว้ดีๆพี่ไอ้พี่ปาดคือกัน
แล้วพ่อภูคะ หนูถามอย่างหนึ่งนะ หนูสามารถเล่นตลกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ้าอยู่ในงานพรุ่งนี้ตอนกลางวันไม่ได้แต่ตอนกลางคืนได้
เอ้า
ตอนกลางคืนได้
ตอนกลางคืนอยู่กับพี่ไอไง
อ๋อ
ตอนกลางวันนี่เราอยู่ท่ามกลางคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เราจะเล่นไม่ได้ เราจะไปคือบอกง่ายๆว่าสิไปถ่ายทอดวัฒนธรรมทางอีสานเฮาไปให้คนกรุงเทพเพิ่นได้เห็น วัฒนธรรมที่หนูสิถ่ายทอดก็คือวัฒนธรรมทั้งลาวทั้งไทย วัฒนธรรมของลาวของไทยเฮาเป็นยังไงหนูสิได้ถ่ายทอดมื้ออื่นนี่แหละ
แต่หนู
เดี๋ยวแม่พึ่งสิเป็นคนบอกห้องเพลงไหนได้แน่เดี๋ยวแม่พึ่งเป็นคนบอก แต่ตอนนี้นี่พ่อต้องกำชับเรื่องกิริยาเรื่องมารยาทเรื่องการเว้าการจาการไปการมาต่างๆ
จ้ะ
เออนะเอาอันนี้พ่อขออำนวยอวยพรให้ลูกทั้งสามคนเดินทางปลอดภัยเด้อมาที่นี่ไปคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อเดินทางปลอดภัย
จ้า
ครับอ่ะ
ไปเอาขนมมาฝากหนูด้วยนะ
สวัสดีครับบ่ต้องกินขนมเอ้าสวัสดีครับ พี่น้องเร็วสวัสดีครับ